ท่านเอามีดนี้ไปเถอะ
ศิษย์น้องเล็ก
ข้ามีมีดความหวังอยู่แล้ว
อุ๋ยเฮาเป้าหมายที่เจ้าเข้าร่วมการแข่งขันวิศวกรใต้ดินเพราะเจ้าจะเข้าไปในลัทธิวิญญาณใช่ไหม
ฮะ
ศิษย์น้องเล็ก จะทำจริงๆเหรอ
ถูกเจ้าจับได้อีกแล้วตงเอ๋อ
ข้าไม่เห็นด้วย เจ้ามีทักษะวิญญาณจำลองและแปลงโฉมได้มีความสามารถเหมือนวิญญาจารย์ปีศาจ แต่ข้า ข้าไม่เห็นด้วย ที่จะเข้าไปสำนักวิญญาจารย์ปีศาจถึงมีเก้าชีวิตก็ยังไม่พอ
ตงเอ๋อ บางเรื่องต้องมีคนที่ไปทำมัน ความน่ากลัวของมันไม่ใช่ฝีมือ แต่เป็นความลึกลับ เราไม่รู้จักพวกเขาเลย และไม่รู้เลยว่าพวกเขาแข็งแกร่งถึงระดับไหน หากวันใดลัทธิวิญญาณประทุขึ้นมาแล้วก็มันจะเป็นภัยพิบัติทั่วทั้งแผ่นดิน ก่อนท่านอาจารย์สิ้นท่านห่วงเรื่องวิญญาจารย์ปีศาจมาก ตอนนี้ท่านไปสวรรค์แล้ว ข้าต้องรับหน้าที่นี้เอาไว้ ตงเอ๋อ
สิน้องเล็ก อุ๋ยเฮาพูดถูกนะ การสู้กับพวกเขาเดิมเป็นงานของหน่วยตรวจสอบแห่งสื่อไหลเคอร์
หัวหน้าฝีมือสูงส่งแถมมีพลังแท้จริงสูงสุดในหมู่พวกเราต้องไม่เป็นไรแน่
ได้ อุ๋ยเฮา ข้ารับปากเจ้า แต่เจ้าต้องรับปากข้าเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรเหรอ
เจ้าห้ามตาย
ข้ารับปากเจ้า
เอาละ เรารีบไปพักกันดีกว่าพรุ่งนี้เป็นสนามสุดท้ายรอบหมุนเวียนคู่ต่อสู้ของเราก็คือ
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ในการแข่งขันครั้งนี้ข้ามีความคิดหนึ่ง
โรงแรมหมิงเย่
ที่ ที่นี่คือ
ที่นี่คือแดนวิญญาณ
อ๋อ
ถ้ามนุษย์ฝึกจนได้ระดับเทพ ก็จะสามารถสร้างดินแดนเองได้ ที่นี่คือแดนวิญญาณ ที่ข้าและอีหลายเคอร์สือมหาเทพนักเวทแห่งความตายได้สร้างขึ้นมา
อาจารย์ ท่านกลับมาแล้ว